น้อมจิตบูชา พระกรุณาธิคุณคือ คุณที่พระเจ้าทรงมีต่อสัตว์โลก โดยการสร้างบารมีที่ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพระวรกาย ด้วย พระบริสุทธิ์ที่คุณคือความหมดจดจาก ไม่มีกิเลสเป็นผู้หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์เป็นองค์แรก น้อมจิตบูชา พระปัญญาธิคุณ ขึ้นชื่อว่าปัญญาที่นำไปสู่ความสุขที่เป็นอมตะ ในโลกนี้คงไม่มีใครที่มีปัญญา เท่าเทียมกับพระพุทธเจ้า เป็นยอดของปัญญาน้อมบูชาพระคุณทั้งสามด้วย ความเคารพ อย่างสุดเสียงก้าว ในวันนี้อาตมา ก็เดินทางดูสมุนไพร ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว แต่ว่าบางครั้งก็ อยู่ใกล้ มีคำกล่าวว่าเวลาเดินไปที่ภูเขา ก็บอกว่า ใกล้ตานะแต่ว่าไกลตีน คือมันอยู่ใกล้ตาแต่มันไกลตีน ยิ่งเดินเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เจอ กว่าจะถึงจุดหมายก็จะ ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้น บางอย่างก็อยู่ใกล้ตัว แต่ว่าไกลความเข้าใจถูก คืออยู่ใกล้ก็จริงแต่ว่าความเข้าใจถูกไม่ ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยรู้ ก็เลยเป็นอันว่าหลายคนต้องตัด พืชดีๆสมุนไพรดีๆทิ้งไป ต้นไม้ที่มองเห็นอยู่นี่คือ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็เรียกกันว่า ต้นเฉียง ต้นเฉียง ต้นเฉียงพานางแอ คือ ก็เป็น ภาษาอีสานเรียกต้นมุงมัง อันนี้มีลักษณะคล้ายกันคือต้นพะอุงต้นมุงมัง นี้เรียกกันว่าต้นเฉียงพานางแอ ซึ่ง มีลักษณะ ที่มีลักษณะฝาดแล้วก็ออกเย็น เมื่อเวลาอาตมาได้ยินครูคนหนึ่ง แกปวดขามาก เวลาแกปวดขาแกทรมานมากเลยเป็นครูผู้หญิง ก็อายุประมาณห้าสิบกว่าปี แกมาสนทนาด้วยบอกว่าพระอาจารย์ ไอ้ แกได้ยินพ่อพูดว่า ยาตัวนี้มันมันดี ที่แรกก็มองข้ามสมุนไพรจะไปดีอะไร มันก็แค่ต้นไม้ที่มีอยู่ก็ตัดทิ้งกันเยอะแยะ ปรากฏว่าแกไปนำ แก่นของต้นนี้แหละ ไปผสมกับไอ้ ฟางแดงแล้วก็ ผสมกับยานางแดง แกต้มกินแล้วรู้สึกว่า อาการที่ปวดมานานๆทรมานมานานๆกลับหายไป เพราะฉะนั้นก็ก็ได้ยินหรอกว่าหลายคนยกย่องว่าอืม ต้น มุงมังนี่ ใช้ได้เลยนะเกี่ยวกับเรื่อง เป็นยารักษาแก้ไข้ก็ได้ ก็แสดงว่าต้นนี้ในส่วนของ เปลือกบางๆตลอดทั้งแก่น อยู่ที่อยู่ด้านในก็ใช้เป็นยารักษาโรคได้ แล้วที่อยู่ ข้างๆกันนี่โยม มีต้น เป็นเครือไม้ ก็พวกเถาพวกเครืออะไรต่างๆก็เป็นยาเกี่ยวกับพวกเส้นเอ็นนะ โดยปกติ ได้ยินอาจารย์ โกศลซึ่งเป็นหมอยาท่านพูดว่า เวลาไปเก็บยาก็สังเกตดูสังเกตดูต้นไม้ ถ้าสมมติว่าต้นไม้ที่แข็งแล้วก็ มองดูเครือไม้ที่เป็นเถาเครือที่ขึ้นไป ส่วนพวก ต้นพวกเครือไม้ที่เป็นเถาเป็นอะไร มันมักจะเป็นยาที่รักษาเกี่ยวกับโรคเส้นโรคเอ็นได้ดี เพราะฉะนั้นไอ้เครือที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ เขาเรียกว่าประดงข้อ สมัยก่อนมาอยู่ที่วัดป่าอาจสามารถใหม่ๆมันมีเยอะ ทีนี้เห็นโยมเขาตัดเพราะว่า ในขณะที่ ทำความสะอาดจัดระบบของวัด ในช่วงที่มาอยู่ใหม่เพื่อเป็นที่อาศัย ตัดทิ้งกันเยอะเลย พอมาช่วงหลังมันเริ่มหมดแล้วจึงรู้ว่า เออมันเป็นต้นเป็นเครือไม้ที่หายากแล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีด้วย รักษาเกี่ยวกับพวกเอ็นพวกข้อเวลาเก็บปวดก็เป็นยาตัวหนึ่งที่เข้าผสมกันได้ดี เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าประดงข้อ ที่ช่วย อันนี้ที่ดูดูต้นไม้ต้นนี้จะมองเห็นทั้งไอ้ ทั้งต้น ต้นเฉียงพานางแอหรือภาษาอีสานเอ่นว่าต้นมุงมัง แล้วก็เครือที่อยู่ข้างกันเรียกว่าประดงคอ แล้วที่อยู่ยื่นออกมาที่เป็นอันนี้ เรียกว่า ใบชะมวง ซึ่งเวลา บ้านเฮาเอ่นว่าต้นโม่งใบโม่ง เวลามีต้มไก่ ก็จะใช้ยอดของตัวนี้ ยอดมีลักษณะรสส้มอร่อย แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าไปเก็บผิด ซึ่งไปเจอกับต้นต้นกวัก หรือต้นนางกวักหรือต้นกวักจะมีลักษณะคล้ายกับต้นโมงยอดก็คล้ายกัน ถ้าเอายอดกวักไปใส่แล้วก็ออกรสขมเป็นคนละเรื่องเลย เพราะฉะนั้นไปตรงกับคำคำภาษาภาษาโบราณอีสานว่า คืออยู่แต่บ่แมน แมนอยู่แต่บ่คือ คนบางคน คือคล้ายกับจะว่าจะเป็นพระอรหันต์อย่างเช่นพระเทวทัต เป็นพระที่สามารถเหาะไปในอากาศได้ ด้วยฌานและอภิญญาอันเกิดขึ้นจากฤทธิ์เนี่ย สามารถแปลงร่างเป็นเด็ก ด้วยกำลังของฤทธิ์ที่มีนะกล่าวไว้ในพระไตรปิฎก สามารถแปลงร่างเป็นเด็กแล้วก็งูพันคอสิบเอ็ดตัวเหาะไปในอากาศ จน เจ้าฟ้าชายอาชาติศัตรูนี่ซึ่งเป็นลูกชายของพระราชาคือพระเจ้าพิมพิสาร เข้าใจว่าพระเทวทัตนี่เป็นเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้หมดกิเลสเป็นผู้ที่น่าเคารพน่าศรัทธามาก แต่ว่า ผลสุดท้ายก็ต้องยอมรับว่ามีในพระไตรปิฎกแล้วก็ พระเทวทัตได้เกิดความโลภ ต้องการเป็นใหญ่ ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้าก็ ต้องการฆ่าพระพุทธเจ้า ด้วยการยุยงให้สงฆ์แตกกันเพื่อสังฆเป็นสังฆเภท แล้วก็ได้กลิ้งก้อนหิน สะเก็ดหินลงมาถูกฝ่าพระบาทของพระเจ้าจนโลหิตห่อ นี่ ไปสอดคล้องกับคำโบราณอีสานที่ว่าคือแต่บ่แมน คือต้นโม่ง กับต้นกวก ใบยอดอ่อน คล้ายคลึงกัน แต่มันไม่ใช่ตัวเดียวกัน มันคนละตัวมันคนละอย่าง เพราะฉะนั้นในการเก็บยาก็ได้ข้อคิด สะท้อนถึงเรื่องที่อยู่ใกล้ แต่ว่าถ้าไม่ความเกิดความเข้าใจละเอียด แม้แต่สิ่งที่ทำ อาหารกินแต่ละวัน ถ้าไม่สังเกตละเอียดก็อาจจะเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นได้ ในวันนี้ ก็ได้ระลึกถึงพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าว่า บนเส้นทางของการปฏิบัติธรรม มีหลายอย่างที่คล้ายกับจะเป็นอริยะแต่ยังเป็นปุถุชนอยู่ แต่ก็มีคนหลายๆคนที่เป็นอริเป็นพระอริยะ แต่ก็ดูเหมือนคน คนมีกิเลสมากเช่นนางวิสาขาเป็นอริยะตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ พอเป็นสาวแต่งงานกับคนนับถือศาสนาอื่น ได้ลูกถึงยี่สิบคน เป็นพระอริยะระดับโสดาบันจะต้อง อีกเกินอีกไม่เกินเจ็ดชาติก็จะบรรลุอรหันต์ ในขณะเดียวกันนางวิสาขาฆ่ากิเลสได้อย่างละเอียดแล้วถึงสามตัวคือสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ถึงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเจ็ดชาติที่จะเกิด ก็ปิดประตูอบายภูมิไม่เกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าการใช้ชีวิต ระดาปราสาทประดับอยู่บนหัวราคาแปดโกดคิดเป็นเงินไทยแปดสิบล้าน ไป วัดก็ยังใส่ไปแล้วก็ในขณะเดียวกัน เวลาจะฟังธรรมแกก็เคารพพระธรรมถอดออก ซึ่ง โยมที่ไปจำศีล บางครั้งก็ไม่ใส่นาฬิกาไม่ใส่สร้อยไม่ใส่เครื่องประดับ ดูเหมือน จะนางวิสาขาจะเหมือนคนไม่ใช่อริยะแต่กลับเป็นพระอริยะระดับโสดาบันซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นคนพยากรณ์ แล้วก็ยังมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นอริยะแล้ว ได้วิ่งตาม ผู้ชายซึ่งเป็นคนหักหลัวหาฟืนหาสัตว์ป่าขาย ซึ่งมีหลายเรื่องที่เป็นตัวอย่างที่ปรากฏในพระไตรปิฎก คล้ายบุคคลเหล่านั้นคล้ายกับพระอริยะแต่กลับเป็นปุถุชนเป็นบุคคลที่หนาด้วยกิเลส คนบางคนก็ดูเหมือน จะเป็น ปุถุชนแต่ว่า ดูความประพฤติของนางวิสาขาเหมือนมีลูกมากมีกิเลสมาก แต่กลับเป็นพระอริยะ เพราะฉะนั้นพระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีมุมมองมิติ เชิงซ้อนที่มีความลึกที่จะต้องอาศัยความละเอียดในวันนี้อาตมาปรารภธรรมะ ตอนเช้าให้เกิดประโยชน์ในในมุมมองว่า ในโลกนี้มีมายาลวงเยอะ สิ่งที่คล้ายสิ่งที่ดูเห็นด้วยตาเห็นด้วยตาอาจไม่ใช่ก็ได้ สิ่งที่ดูไม่ใช่อาจใช่ก็ได้ เพราะฉะนั้น ความละเอียดพิถีพิถันด้วยสติสัมปชัญญะ เท่านั้นจะ นำไปสู่การตองหาเหตุผลแล้วก็เข้าถึงความจริงได้สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอเจริญพรไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจริญพร